สวัสดีค่ะ เพชร พารวยค่ะสิพามาตามปู่นาคราชมาจากลพบุรีเนาะค่ะนะ
แปดสามเจ็ดปู่บอกว่าให้ซื้อหน่อยเย็นนี้ใช่ไหมคะปู่
แปด
เขียนในไปถามอาจารย์กวย เลขอยู่กับอาจารย์กวยหมด
ค่ะ
เดี๋ยวดูสิ
แอดก็มาบ่ทันเนาะค่ะมาบ่ทันพิธีเพิ่น
ลงแล้วแล้วจ้ะ
เสียแต่สิมาตามตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ
ลงเป็นมันลง
พามาตามตัวเลข
มันลงได้จ้ะเด้อ
มาเบิ่งตัวเลข ขันน้ำมนต์ของเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใด เลขขันน้ำมนต์ อืม
ไปถามอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูขันน้ำมนต์ก่อน เบิ่งขันน้ำมนต์เด้อค่ะ เบิ่งขันน้ำมนต์
เรามอง
เบิ่งเอาค่ะ ไปเอา เห็นเลขตัวใดเบิ่งเอาค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อค่ะ เห็นตัวใดแปลเอาเด้อ ตีเอาเด้อ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอา เหมือนจะเป็นเลขสอง มีเลขสอง มีเลขเจ็ด เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขหยัง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอา
นี่มาจากไหนผม
ตีเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขที่อาจารย์เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นแปลมาเพิ่นเขียนให้เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ร้อยคูณร้อยบ่
มาดูเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ เลข ขันน้ำมนต์ก็เลขประทัดบ่
พันคูณพัน
เลขประทัดนำบ่ เลขประทัดมีบ่ ป๊อบเลขประทัดมีบ่
นี่เลขหางประทัด
ดูเลขประทัดก่อน
อันนี้เลขหางประทัดเด้อค่ะ แปดสามเจ็ดห้าแปดค่ะเลข
อะไร
แปดสาม
หางประทัด
เลขกุมารลุง
เจ็ด กับแปดห้าเลขหางประทัด
เลขหาง
เลข
แล้วดู
ประทัด
กุมาร
เลขนั่นนะลุง
เด้อค่ะ
เลขเลขกุมารอยู่ไหน
เลขกุมารค่ะลุง
ในเลขกุมาร
นี่นี่
เลขกุมารหกหนึ่งแปดกับห้าสอง
เออนี่เลขเลขกุมาร
อืม
นะคะ
อันนี้เลขกุมารบ่ เลขกุมารหกหนึ่งแปดกับห้า
อันนี้เลขความฝัน
เลขความฝันอ่านมาดูเลขความฝันนะคะทีนี้
สอง
ถ้าจะร้อยบนจำคำพูดกูไว้
นะคะ
อันนี้เลข
สองสี่ห้าสองหนึ่ง
เลขความฝันสองสี่ห้าสองหนึ่งหกสี่นะคะ
หกสี่
นี่
เลข
เลข
เลขฝัน
ความฝัน
ฝันสองแปดสอง
นี่ สองแปดสอง
อ้าวสองแปดสองบ่
แม่น
อันนี้เลขขันน้ำมนต์สองสี่
อันสอง
เออ
ห้ากับสองหนึ่งหก
สี่ห้าเลขขันน้ำมนต์
ขันขันน้ำมนต์
สี่
อ๋อขันน้ำมนต์สองสี่ห้าสองหนึ่งหกสี่
เลขฝันสองแปดสอง ลุงทำไมไม่เขียนตัวแดงๆอ่ะสองแปดสองเลขฝันมันมองไม่เห็น
เลขฝัน เลข เลขฝันสองแปดสองนะคะสองแปดสอง
จ้ะเดี๋ยวให้ลุงเขียนสีแดงๆไว้เนาะ
นะ
เขียนตัวใหญ่
สองแปดสอง
ตัวใหญ่ลุง
สองแปดสองมองไม่เห็น
มองไม่เห็นหรอ
จ้ะ
จะมองไม่เห็น
มันไม่ชัด
ไม่ใช่
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะปู่เนาะ
สอง
สองแปดสองนี่เลขฝัน
ในเลข ในในเลขน้ำมันในเลขน้ำมนต์อยู่ไหน
เลขฝันนะคะสองแปดสองเลขฝัน เลขน้ำมนต์สองสี่ห้าสองหนึ่งหกสี่นะคะ
อ๋อ
สองสี่ห้าสองหนึ่งหกสี่เลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ อันนี้คือเลขฝัน อันนี้เลขขันน้ำมนต์ อันนี้คือเลขกุมารเนาะค่ะเลขกุมารหกหนึ่งแปดห้าสองค่ะ
อันนี้เลขกุมาร
อืม
อันนี้คือเลข เลขประทัดเนาะค่ะ เลขประทัด แปด สามเจ็ด ห้าแปดเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดค่ะ เป็นแค่แนวทาง
เก็บว่า
ของอาจารย์ อาจารย์อะไรนะ
ปู่บุญธรรมนาคราช
ปู่นาคราชจากลพบุรีบ่
ใช่เลย
ปู่นาคราชจากลพบุรีเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าค่ะสามห้าค่ะ งวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะสามห้า เลขหางประทัดก็เลขเขียนเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ งวดนี้ก็ตาม ตามค่ะตาม
โอเคแกบอกซื้อฮานอย
ตามเนาะค่ะเนาะ
โอเค
นี่ค่ะ ปู่นาคราชค่ะ มาบ่ทันเนาะค่ะมาบ่ทันเพิ่นทำพิธีก็แต่เอาตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขให้
เลขประทัดก็มี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะเพจพารวยค่ะ
เลขอะไรก่อนนะคะ เลขขันน้ำมนต์เนาะ เลขขันน้ำมนต์สองสี่ห้าสองหนึ่งแล้วก็หกสี่อันนี้คือเลขฝันเนาะ
เลขฝันท่านนอนอยู่เนี่ยนอนในศาลได้เมื่อคืนนี้สองแปดสอง
นี่ค่ะ
สองแปดสองอ่ะมาดูอีกนะคะเลข
หลักกิโลเนาะค่ะ
อ่าอันนี้คือเลขกุมารใช่ไหมคะ
แอดมาบ่ทันค่ะเพิ่นทำพิธีแต่ว่าเอาตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ
หนึ่ง
ตามตัวเลขให้แล้วค่ะ
ห้าสอง
ชอบก็จัดเด้อค่ะงวดวังหนึ่งเข่าสามหาเด้อค่ะ
แปดสามเจ็ด
เขาสามหาหาสามเลขหางประทัดเพิ่นเขานะคะงวดเมื่อกี้
เลข
งวดนี้เพิ่นก็มาขออีกเนาะค่ะ
ของอาจารย์ปู่ปู่จากที่ไหนนะคะ ปู่
เมื่อกี้ใช่ไหม
จากปู่นาคราช
ปู่บุญธรรม
ตามต่อเด้อค่ะ ตามต่อ
มาจากที่ไหนเนาะ
คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ดีเนาะ ท่านให้งวดที่ผ่าน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็